โอเคครับ อ่ะผมจะมีเรื่องมาบอกนะ คืออย่างนี้ครับ คือ ตัวผมเองอ่ะวันนี้ผมไปถ่ายรายการมานะครับ ก็คือ รายการโหนกระแสกับข่าวเที่ยงนะฮะ ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าตัวผมเองเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ผมเองเนี่ยไปลงเสียงนะฮะที่สตูดิโอแห่งหนึ่ง นะครับ สตูดิโอแห่งนั้นเนี่ยชื่อว่าซีนซาวนะครับ อยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ นะครับ อยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ ผมอ่ะไปลงเสียง ให้กับหนังโฆษณาตัวหนึ่ง ซึ่งผมเองเป็นพรีเซนเตอร์ นะครับ แล้ว วันนั้นเองเนี่ย บังเอิญว่าผมอ่ะ ได้ไปเจอกับทางผู้กำกับ ซึ่งเป็น ผู้กำกับหนังเรื่องนี้นะครับ แล้วปรากฏว่าผู้กำกับท่านนั้นเนี่ยนะฮะคือเพิ่งจะแจ้งผมมาเมื่อสักครู่นี้ครับ ว่าตัวเขาเองได้รับเชื้อโควิด เพราะฉะนั้น ตัวผมเองเนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็น ผู้เสี่ยงสูงเหมือนกันคือเรียกว่าอาจจะต้องสังเกตอาการ นะครับแต่ณตอนนี้วันนี้ผมได้มีการเช็คปกติของผมอยู่แล้วนะฮะโดยการใช้ชุด ตัว test ที่เขาเรียกว่า antigen test เนี่ยนะฮะเป็น rapid test เนี่ย ในการ swab จมูกไปวันนี้ผมไม่พบเชื้อนะครับผมไม่พบเชื้อ แต่ว่า แน่นอนด้วยมาตรการนะครับก็มีความจำเป็นต้อง กักตัวสังเกตอาการ นะครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับไปเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อน วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมเองเนี่ย ซับซ้อนมากเลยเหตุการณ์ คือเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยนะฮะ ดอกแรกเลยนะที่ผมเจอเนี่ยนะฮะก็คือ พระอาจารย์สมปอง นะฮะพระมหาสมปองเนี่ยท่านมาที่ช่อง3แล้วตัวท่านเองเนี่ยนะครับ ก็จำเป็นต้องขึ้นมาถ่ายรายการที่บนตึกกับผม นะฮะก็คือจะถ่ายรายการชื่อว่าโหนกระแสแต่เช้า แล้วปรากฏว่าในวันนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองเนี่ยได้มีการตรวจอยู่แล้วผมตรวจแบบนี้โดยการใช้ชุด antigen test เนี่ยในการตรวจมาในประมาณสัก3เดือนกว่าละ ใครจะขึ้นตึกไปเจอกับผมใครจะเข้ารายการโหนกระแสแขกทุกคนที่มา ต้องใช้ชุดตรวจก็คือเป็น antigen คือ swab เข้าไปในจมูกแล้วก็ตรวจผล แล้วก็รู้ผลได้ภายในประมาณสัก7นาทีถึง10นาที นะฮะวันนั้นเนี่ยพระมหาสมปองมานะครับแล้วก็มีผู้ติดตามมาอีก2คนนะฮะปรากฏเช็คพระมหาสมปองไปครั้งแรกเนี่ยไม่เจอ นะผลเนี่ยคือเป็นลบ นะแต่อีก2คนก็คือคนขับรถนะฮะแล้วก็คนที่ติดตามพระสมปองเนี่ย เช็คปรากฏว่ามันขึ้น2ขีด นะฮะมันขึ้น2ขีดก็คือได้รับเชื้อเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ดูแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะเป็น2ขีดอย่างนี้ เนี่ยนะครับอันนี้คือได้รับเชื้อโควิด เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนั้นเนี่ย พระมหาสมปองถือว่าเป็นคนที่ เสี่ยงสูงผมก็เลยนิมนต์ท่านเนี่ยกลับไปแต่ผมไม่ได้เจอท่านนะ ตอนกลางวันผมไม่ได้เจอท่านนะครับ คือท่านมาข้างล่างตึกก่อนขึ้นตึกตรวจแล้วก็เลยเชิญทั้ง3คนเนี่ยกลับไปก็นิมนต์ท่านกลับไป3คนหลังจากนั้นท่านมีการไปตรวจ PCR อีกทีหนึ่งปรากฏว่าติดทั้ง3คนนะฮะคือพระอาจารย์สมปองแล้วก็คนติดตามแล้วก็คนขับรถ นะครับ3คนนี้ติด หลังจากนั้นตัวผมเองเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่ห้องบันทึกเสียงที่ทาวน์อินทาวน์ชื่อว่าซีนซาวเนี่ยนะครับ ไปอัดเสียงนะฮะทีเนี้ยในห้องบันทึกเสียงเนี่ยก็จะ มันจะมีแบ่งเป็นสองฝั่ง นะฮะฝั่งนึงเนี่ยเป็นห้องเก็บเสียง ถ้านึกออกจะเป็นห้องเก็บเสียงนะครับแล้วตัวผมเองเนี่ยจะอยู่ในห้องเก็บเสียง นะฮะแล้วผมเนี่ยก็จะถอดหน้ากากซึ่งในนั้นผมอยู่คนเดียวนะ ผมอยู่คนเดียวนะผมถอดหน้ากากออกนะฮะแล้วผมเองเนี่ยก็ลงเสียง พากย์เสียงโฆษณาของผมเอง นะฮะก็เป็นโฆษณาตัวหนึ่งเดี๋ยวคงได้เห็นเร็วๆนี้ผมก็พูดผมไปเสร็จปุ๊บพอผมพากย์เสียงเสร็จเนี่ยวันนั้นนะฮะผมก็ใส่หน้ากากอนามัย2ชั้น นะครับก็จะเป็นหน้ากากอนามัยปกติเลย1ชั้นแล้วก็ใส่เป็นหน้ากากผ้าทับอีก1ชั้น หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เดินออกจากห้องบันทึกเสียงคือเขาเรียกเป็นห้องเก็บเสียงนะฮะคนเดียวที่ผมอยู่คนเดียวเนี่ยเป็นห้องที่มันปิดแบบซีลไม่มีใครเข้าไปได้ ผมก็ออกมาแล้วก็เดินเข้าไปในห้อง control ในห้อง control เนี้ยก็จะมีคนเนี่ยอยู่ในนั้นประมาณสัก10คนถึง11คนถึง12คนประมาณนี้ หนึ่งในนั้นก็คือจะมีผู้กำกับ หนังโฆษณาตัวนี้นั่งอยู่ด้วยอยู่ในห้องนั้นนะครับซึ่งเป็นห้องที่กว้างพอสมควรนะฮะกว้างพอสมควร ผมใส่หน้ากากอนามัย2ชั้นทุกคนใส่หน้ากากอนามัยหมด ผู้กำกับก็ใส่หน้ากากอนามัยนะครับผมก็เข้าไปถึงก็ผมก็ไปยืนคุยถึงเรื่องของพระมหาสมปองเล่าให้เขาฟังว่าเมื่อกี้ผมเจออะไรมาบ้างผมอยู่ในห้องนั้นประมาณสัก10นาทีถึง15นาทีไม่เกินนี้ แล้วผมอ่ะ ก็กลับออกมากลับบ้านก็ใส่หน้ากากอนามัยต่างๆนานาเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็กลับไป เสร็จปุ๊บปรากฏว่า วันนี้นะฮะเมื่อตอนประมาณสัก 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นนะฮะผมก็ได้รับโทรศัพท์นะครับ แจ้งเข้ามาบอกว่า ผู้กำกับท่านนั้นน่ะนะฮะหลังจากที่เขาเจอผมไปแล้วในวันที่9คือวันศุกร์นั้นน่ะ ตอนกลางคืนมีโทรศัพท์ไปหาเขา แล้วก็บอกว่า เมื่อ5วันก่อนที่เขาไปทำงานมาเนี่ย สถานที่เขาทำงานมีคนเป็นโควิด และเขาต้องมีการลิงก์กันอยู่ตลอดเวลากับผู้กำกับท่านนี้ นะฮะไม่ว่าจะเป็นการ คุยเรื่องของการทำภาพอะไรต่างๆนานาหรือตัดต่อภาพอะไรอย่างเงี้ยเขาเจอกันมาก่อนหน้านั้น แล้วผมไม่รู้ยังไงก็ตามแต่ผู้กำกับคนนี้เขาก็เลยไปตรวจนะฮะเพราะว่าวันนั้นมีคนเป็นโควิดวันที่5ผู้กำกับคนนี้เขาก็เลยไปตรวจดูว่าเขาอ่ะ เป็นโควิดหรือเปล่า เขาก็เลยไปตรวจปรากฏว่าเขาได้รับผลวันนี้ ว่าเขาได้รับเชื้อโควิดมานะครับเขาก็เลยโทรมาแจ้งผมวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมได้มีการปรึกษาทางอาจารย์หมอหลายๆท่านแล้วนะครับอาจารย์หมอก็บอกว่าโอเคไอ้เรื่องของการติดเนี่ยก็โอกาสถามว่าน้อยไหมก็คือน้อยเพราะผมใส่หน้ากากอนามัย2ชั้นตัวผู้กำกับเองก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยแล้วผมเจอเขาแป๊บเดียวแต่ก็เจอ นะฮะแต่แน่นอนว่า ตามกฎกติกาตามมาตรฐานตามมาตรการต่างๆนานาที่ออกมา ผมเองก็เลยจำเป็นที่จะต้อง พักงานนะครับในการที่ ต้องสังเกตอาการตัวเองนะครับว่าได้รับเชื้อหรือเปล่า วันนี้ผมเองได้มีการสวอปไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ตอนสวอปผมไม่รู้ว่าผู้กำกับคนนี้ติดนะผมจะสวอปของผมเป็นประจำอยู่แล้วเพราะว่าผมเองเจอคนเยอะ นะฮะวันนี้ผมก็สวอปไปก่อนแล้วก็ไม่พบเชื้อนะครับก็คือเป็นลบ นะฮะแต่หลังจากนั้นพอตอนเย็นถึงมาทราบเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องนับย้อนหลังกลับไปก็คือผมเจอเขาเนี่ยวันที่9วันศุกร์ถูกไหมฮะ วันที่10 11 12ใช่ไหมฮะวันนี้คือ12นะ13 14วันที่14ผมจะไปตรวจ PCR อีกครั้งหนึ่งว่าผมได้รับเชื้อหรือเปล่า นะครับก็หวังในใจว่าจะไม่ได้รับเชื้อนะฮะเพราะผมเองก็ดูแลตัวเองที่สุดแล้วนะใส่หน้ากากอนามัยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เลยมาเรียนแจ้งตรงนี้นะครับว่า ผมเองเนี่ยอาจจะขออนุญาต หายจากหน้าจอไป นะครับ ทั้งรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ นะครับแล้วก็โหนกระแส นะฮะแล้วก็ข่าวใส่ไข่ซึ่งนี่ผมยังไม่ได้แจ้งข่าวใส่ไข่เลยนะ ผมมาไลฟ์บอกก่อนนะครับ ผมอาจจะหายไปประมาณ ถ้านับไปจากวันนั้น รวมแล้วประมาณสักเกือบ14 วันก็จะไปตกวันที่22วันที่22น่าจะเป็นวันที่ผมจะต้องออกจากการกักตัวนะครับก็ถึงจะได้เจอกันอาจจะเป็นวันที่23อีกทีหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมพยายามจะเช็คตัวเองเรื่อยๆ นะครับ ส่วนคนที่ทำงานกับผม ถือว่าเป็นวง2ผมเป็นวง1แต่ผมยังไม่ได้รับเชื้อนะ วง2เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องกักตัวนะครับยังทำงานได้ตามปกติจนกว่าจะได้รู้ว่าผมเนี่ยรับเชื้อหรือเปล่าถ้าผมรับเชื้อวง2ก็ต้องกักตัวมันจะเป็นลูปแบบนี้นะครับอันนี้คือตามมาตรการนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยมาแจ้งให้ฟังว่า ไม่ต้องตกใจนะถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ไปทำโหนกระแสหรือไม่ได้ไปทำข่าวใส่ไข่หรือไม่ได้ไปทำข่าวเที่ยงนะครับ ก็เลยมาแจ้งให้กับทุกๆคนได้รับรู้ด้วยแต่จะได้รู้พร้อมๆกันนะว่าผม อาจจะต้องกักตัวนะครับแล้วก็อาจจะต้องเจอกันอีกทีคือวันที่22 หรือ23อะไรเงี้ยเดี๋ยวลองไปนับวันดูอีกทีหนึ่งแต่7วันข้างหน้านะฮะอาจจะมีการตรวจดูอีกครั้งหนึ่งก่อนว่าผมเนี่ย เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวจะมารายงานให้รู้เรื่อยๆกันแล้วกัน นะครับ ก็ตามนี้นะฮะก็มาบอกให้ฟังนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ คือตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันแหละว่าเอ๊ะแบบ หรือเราจะไปทำงานต่อไหมอะไรเงี้ยแต่ผมว่าถ้าเกิดผมไปทำงานเนี่ย มันก็คงจะไม่ค่อยจะยุติธรรมกับคนอื่นๆที่ผมเคยนำเสนอข่าวไปเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมคุณไปเจอคนที่เสี่ยงคนที่เป็นโควิดแล้วคุณเป็นผู้เสี่ยงสูงแล้วคุณไม่กักตัว ผมพูดถึงเขาได้แต่ถ้าเป็นตัวผมเองแล้วผมจะมานั่งปกปิดตัวเองผมรู้สึกว่ามันคงจะไม่ใช่เรื่อง ผมก็ต้องแสดงความรับผิดชอบของตัวผมด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างน้อยผมก็เชื่อว่า มันก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับคนที่ไปเจอคนที่เป็น โควิด แล้วจะไม่ต้องมาปิดบังตัวเองหรือปิดบังทำลายตัวเองอ่ะแล้วก็ ยังไปทำงานหรือยังไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วถ้าเกิดตัวเองเป็นขึ้นมาแล้วมันจะยิ่งยุ่ง เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละครับผมก็ถึงมาแจ้ง เพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่า เหตุ ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นผมก็ไม่ได้โทษใครนะครับไม่ได้โทษผู้กำกับ ไม่ได้โทษใครเลยเพราะว่าเขาก็ขอโทษผมนะ ผมก็เข้าใจในบริบทที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ผมเองอ่ะ บอกตรงๆผมพยายามเซฟตัวเองอย่างมากที่สุดละ นะฮะเพราะที่ผ่านมาเนี่ย ก็พยายาม ตรวจ คนที่จะต้องเจอกับตัวผมเองหรืออะไรก็ตามแต่นะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ คนมันดวงมันจะต้องเจอมันก็ต้องเจอขนาดพ้นจากพระสมปองไปแล้วนะ ก็ยังไปเจอคนเนี้ยดูสิ ในวันเดียวกันน่ะก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องเป็นไปตามกฎกติกาผมก็ต้องกักตัวผมไม่สามารถมานั่งเห็นแก่ตัวได้ว่าปิดบังแล้วผมก็ยังไปทำข่าวไปเจอคนนู้นคนนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ดู แปลกๆว่าผมเป็นคนที่ถือว่าอาจจะเป็นหนึ่งในผู้เสี่ยงสูงก็ได้เพราะไปเจอคนที่เป็นโควิดมานะครับ เนี่ยแหละฮะก็ โอเคมาแจ้งข่าวให้ฟังกันแล้วกัน นะครับว่าทั้งหมดเป็นแบบนี้ โหนกระแสยังมีอยู่นะแต่ว่าพี่อาจจะยังไม่ได้ไปทำประมาณสัก10วันอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นพี่หมวยทำนะครับฝากพี่หมวยด้วยนะ ฝากพี่หมวยด้วยนะครับ ยังไงติดตามดูโหนกระแสด้วย นะครับฝากด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเจอกันอีก10วันข้างหน้าเนอะ โอเคเนอะเดี๋ยวมีข่าวคราวอะไรเดี๋ยวจะส่งข่าวไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับสวัสดีนะครับ เจอกันนะครับ